คือเอ่อก็ เอ่อสื่อมวลชนทั้งหมดนะครับก็ถามว่าหลังเกมแล้วเรามีความรู้สึกอย่างไรก็เพราะตรงนี้เราเตรียมใจมาอยู่แล้ว เราก็คิดว่า คนที่เป็นแชมป์ ต้องไม่ใช่แบบทีมเรา ทีมต้องดีกว่าเราแน่นะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับว่า อบจ.ชัยนาทนั้นเป็นทีมที่แข็งแกร่งและก็มีความมานะพยายามมาสามปี ปีที่สามถึงได้แชมป์ นะครับฉะนั้นก็ถือว่าของเรายัง ถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะเคยพูดกันตลอดว่า ตอนนี้ถ้าบวชพระก็ยังบวชไม่ได้ฮะได้เป็นแค่เณรนะต้องเดินตามเขาก่อนฉะนั้นก็ยอมรับนะถามว่าเสียใจไหมไม่ได้เสียใจ แต่อาจจะเสียดายบางสิ่งบางอย่างไปว่า อายุของเรามันมันมันน้อยไปนิดนึง พอไปเริ่มครึ่งหลังเข้าไปเนี่ยมันเลยมีปัญหาในเรื่องของเกมรับ แกว่ง ไปเจอรุ่นพี่ที่เขาอายุดีกว่าเราเนี่ยก็อาจจะ กดดันได้แล้วก็เป๋ไปเป๋มา ไม่สามารถทำอะไรได้นะผมก็ดีใจนะกับสำหรับทีมอบจ.ชัยนาทที่ได้แชมป์ไป แล้วก็ สิ่งที่ดีใจที่สุดเลยก็คงไม่ใช่ว่าแชมป์หรือรองแชมป์ ดีใจที่สุดเลยก็คือผล นะของกองเชียร์ที่มีมาอย่างมโหฬารซึ่ง เราไม่เคยพบเคยเห็นมาแม้กระทั่งเราอายุขนาดนี้เคยมีอยู่บ้างบางช่วงบางตอนแต่ไม่มากถึงขนาดนี้แต่วันนี้มันมากซะจน คือพูดง่ายๆนะถ้าเป็นที่อื่นเขาคงก็เป็นระดับฟีฟ่าก็คงแข่งขันไม่ได้เพราะว่าคนมันล้นไปแต่นี่ด้วยคำว่าเออได้คุยกับทีมชัยนาทไปแล้วว่าวันนี้อะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ เราต้องเดินผ่านมันให้ได้ ถ้ามันไม่จบ เราสองทีม ครองแชมป์ร่วม ก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะว่าโอเคแต่ถ้าเกมมันต่อไปได้โอเคนั่นไปเลยสำหรับเรื่องผลแพ้ชนะหมอนทอง ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นเพราะเรารู้เลยว่าปีหน้าเด็กชุดนี้ข้างหลังเราเนี่ยเล่นได้ นะบางคนอีกสองปี ก็ยังอยู่ต่อไป ปีนี้เราเก็บเศษแก้วที่มันแตกแตกแตกแล้วมันรวมหลอมกัน จนมาเป็นแก้วใบใหม่เนี่ย แล้วก็สามารถจะเป็นภาชนะ นะไว้ใส่น้ำใส่อะไรได้เพราะตัวหลักของเราจริงห้าศูนย์มีอยู่ปีที่เราเจอกับชัยนาทแล้วมีปัญหา กับผู้ตัดสินนะไอ้ชุดนี้เขาก็ขออนุญาต ไปเล่นถ้วยกอกับสถาบันแห่งอื่นจึงไม่เหลือเด็กสิบแปดปีเลยแม้แต่คนเดียว ก็เลยต้องเล่นเท่าเราบอกว่าถ้าเข้าสามสิบสองทีมได้ ถือว่าพวกนายเก่งยกให้เลย อัดฉีดให้ด้วย นะขอเข้าสามสิบสองทีมเพราะเจ็ดสีเนี่ยสามสิบสองทีมจะเป็นทีมวาง ไม่ต้องแข่งรอบแรกรอบสองบางทีแข่งรอบสามเลย นะฉะนั้นเราก็ ก็ตั้งเป้าตอนนี้มันยิ่งเล่น มันก็ยิ่งมาเรื่อยๆ กลับไปก็คิดนะว่าเอ๊ะทำยังไง เอ๊ะเราฟุกไปหรือเปล่า หรือกรรมการเข้าข้างเรา เราทำไมเราเดินได้ต่อเพราะ นะครับมันเป็นด่านที่อันตรายมากนะโดยเฉพาะด่านที่เจอกับสามชน ชนะสามทนแล้วยังไม่พอถ้ามาเจอเทพศิรินอีกบอกโอ้โหอดีตแชมป์ทั้งนั้นเลย และด่านสุดท้ายถ้ารอด เราเข้าชิงก็คือเจอกับอัสสัมศรีราชา ซึ่งผลมันก็เป็นอย่างนี้แต่ถามว่าเด็กเรา พูดง่ายๆว่าเด็กสิบหกปีเราเนี่ยลงไปเปลี่ยนแทบไม่ได้เลยอยากเปลี่ยนนะแต่เปลี่ยนไม่ได้เพราะ ประสบการณ์ยังใช้ไม่ได้ ผมถามว่าบางคนเนี่ย จุดเริ่มต้น ผ่านประสบการณ์มาแค่กีฬาสีนะ ไม่ใช่กีฬาบอลถ้วยบอลอะไรมานะเต็มที่เคยเล่นกีฬาสีภายในโรงเรียนแล้วก็ เดินทางมาอยู่หมอนทองแค่นี้นี่คือประสบการณ์ แต่หลังจากนี้ไปเขาจะต้องเดินหน้าหาประสบการณ์ต้องเพิ่มชั่วโมงบินเขาให้ได้ นะผมเชื่อแน่เหลือเกินว่าปีหน้านี้ จะไม่ใช่แบบนี้ นะจำได้ตอนอยู่โทรศัพท์มนตรีนั้นปีแรกชิงกับสามทนแล้วแพ้สามทนสองหนึ่ง และหลังจากนั้นนะครับอีกสามปีเราลวดเราคือเราแชมป์เราเข้าชิงถึงห้าปีซ้อน เชื่อว่า ปีต่อไปสนุกแน่และที่สำคัญที่สุดเลยอยากให้บรรดาแฟนๆคลับของหมอนทอง แฟนๆคลับของลูกๆนะครับได้ติดตามเราต่อๆไปในอีกหลายๆทัวร์นาเมนต์นะที่เราจะมีมาแล้วจะเล่นให้สนุก นะนะในพิกัดนี้หลังจากที่เรานี่เหนื่อยเหน็ดเหนื่อยมากับ ฟุตบอลสบมทนะครับฟุตบอลเจ็ดคนของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย นะครับชิงกับการถล่มนะบางท่านอาจจะรู้แล้วนะแมตช์ชิงเราก็แพ้เขา สี่สอง นะมาวันนี้แพ้ สองหนึ่ง อีกก็ถือว่าก็มีการพัฒนาขึ้น นะครับมีอะไรถามไหมครับ